พ่อหนูเป็นคนที่พูดคุยสนุกสนานเป็นกันเองกับทุกคน เป็นผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ คุณพ่อ จึงเป็นที่รักของลูกหลานญาติพี่น้องและบุคคลโดยทั่วไป และเป็นผู้มีจิตใจเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ทำบุญทำทานมาโดยตลอด กว่า
ต้นโพไซให้ห่มนา หรือบัดนี้พอหนู บ่เคยปล่อยเคยจมอาศัยห่มเด้อเพิ่มต้น ลูกหลานได้ จังใหญ่บ้าง โอ้ย นา หรือบัดนี้ทุกสิ่งในโลกนี้เกิดตั้งอยู่แล้วดับไป สูญสลายไปตามกาลบ่ยืนนานนอนทนใด ทุกอย่างในโลกใต้ล้วนแต่แนวนั้นบ่เที่ยงไผสีเสียงดีเป็นความตายนั้นบ่ฮอนมี จังว่าในมือนี่น้องพี่หลายตำบล ทุกคนลูกหลานเหลนจะด่วนมาโฮมตุ่ม เถิงมาห่วมเถิงมาห่มยอดว่าความนั้นหักแกนความเคารพเหลือแสนความนับถือมีต่อเจ้า ผู้ไปแล้ว บ่อวย คือ โอ้ ฟังพระเอกแล้วฟังนางเอกเด้อพ่อหนูเด้อ ละมาบานี้ไปบ่กลับหลับบ่ตื่น ปืนบ่มีหนีบ่พ้นคนเฮาต่างต้องเห็นกันพ่อแม่เอ้ย ไผสิลาหนีมันบ่ให้ตายสิเป็นได ทางพ่อหนูนี่ก็ใช่เป็นอีกคนที่ถึงบอน พ่อแม่เอ๋ย ดินน้ำลมไฟขาดสะบันต้องคืนล่างให้แก่เขา ลูกและเต้าน้องพี่ลุงเอาอา คณิงหาอะไร นำความดีพอเคยทำไว้ นับปานใดบอกเอ้ยพอ งอมือหรือว่าบน อีพ่อเอ๋ย โอ้ยเดโน ทนเพื่อลูกและเต้าให้กินได้อยู่สบาย ลาความที่จงที่ให้ ลูกหลานบอกเคยเห็น มีแต่ความอยู่เย็นแผ่บารมีกวง คือจังหงพ่อตนแผ่สาขาการกิ่ง ลูกหลานชายและหญิงห่างแกงแผ่ละเจ้าย้อนความเบาอีพอสอน สะอ่อนไหล พ่อคำเอ๋ย สะอ่อนไหลนี้ตั้งแต่กี้ข้าวพอหนูยังอยู่ห่วง มีแต่ความเอื้อเฟื้อจนไทยบ้านได้ยกยอ ดีกะเดียกะดอหาแนวเปียกบ่มีปาน หาคนมาคือเรากะบ่มีเสียงใด เป็นพระพงลูกหลานให้ นำไปเอ้ยเป็นแบบอย่าง อีพ่อเอ๋ย โอ้ยเด้อเป็นคือไฟส่องทางสร้างความดีเอาไว้ให้ไทยบ้านได้ยกยอ หรือวันนี้วันที่8 มิถุนายน โอ้ยทุกคนหูข่าวเจ้า หัวเข่าอ่อน เกือบสะวอยอีพ่อเอ๋ย โอ้ยอีพ่อเอ้ย8:42 นาทีอีพ่อหนูจากลูกหลานเฮาไปแล้ว ละแก้วเอ้ยแก้ว คาลาน อีพ่อหนู น้องของลูก ไปบ่กราบหลับบ่ตื่นเกิดบ่มีหนีบ่พ้น ลูกหลานได้หำหา อีพ่อเอ้ยพ่อไปนายังมือ เศร้า สวยยังอวยขึ้นกับอีพ่อเอ้ยไปจังงานจังเท พอยังคืนไปมา บาน กลับมาเฮือนสั้นเจ้า ลูกหลานเฮา ได้เห็น พอ โอ้ยแต่ว่ามือนี่หนอแต่ว่ามือนี่หนอจากลูกไป บ่โค้งขึ้นบ้านดอกเก่าหลัง อีพ่อเอ้ยให้คิดพ่อตั้งแต่ครั้งลูกยังอ่อนเยาว์วัน โอ้ยให้คิดพ่อตั้งแต่ครั้งลูกยังอ่อนวัยเยาว์ อยากกินข้าวพอกะหา อยากกินปลา พอเล่า ปอน ลูกอยากนอน จนเฮ ห้องพ่อก็อุ้ม ลูกใส่อู โอ้ยห้องเพลงกล่อมลูกเต้าหลับแล้วจังคอยวาง โอ้ พ่อหนู วันนี้ มานี้จ้า พ่อมาพา จากไป ลูกใจหาย พ่อเคยอยู่ด้วยกัน ฉับพลันมาวางวาย น้ำตาไหลอาลัยพ่อ ผู้จากลา หลับเถิดนะ พ่อหนูจ๋า หลับให้สุข อย่าห่วงลูกห่วงหลาน เลยพ่อจ๋า พ่อเคยสอนลูกทุกคน
ผ้าไม่เช็ดน้ำตา
ตลอดมา
ผ้าวันนี้เช็ดไม่ได้
สอนดอกรักดวงมาลาย
เพราะเราต้องเช็ด
เป็นคน
กระดาษเปียก
ดี
ผ้ายันอาจารย์
กราบวิงวอนเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำดวงจิต ดวงวิญญาณพ่อหนูนี้ ให้ นิห่างวังบนโลกโล กี สู่วิมานชิมพลี ชั้นดาว วดึง หรือวันนี้อายุพ่อหนูได้82 ปีพ้นผ่านมีลูกหลานดังก้องฟ้าจนคนหูว่าทั่วแดน พ่อหนู ไปอยู่กำเขตแผนคนละโลกแดนไกล อีพ่อเอ้ยอย่าห่วงหาอะไร ลูกหลานอยู่ทั้งที่ ลดลามีเจ้า อย่าได้ ลาเฮือนสั้นมีเจ้า อย่าได้ อะไร นำสิเป็น ห่วง พ่อหนู ตัดใจสามันสิเป็นคือจังบ่วงของขอเจ้าอยู่บ่ไหว ให้หรือนากะยาได้อย่าได้ขึ้นห่วงคนิ่งน้ำได้ละพอ เงินหรือคำหน่อยหรือหลายกะยาไปอะไรย้อน มันที่เป็นไฟหอ